สวัสดีครับ วันนี้ลุงต้อยก็มีนิทานที่จะมาเล่าเรื่องให้กับเด็กๆหนูๆได้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวของสัตว์ชนิดหนึ่งที่ทุกคนน้องๆหนูๆได้ยินได้ฟังก็จะรู้สึกขยะแขยงและก็น่ากลัวไปในตัว นั่นก็คือตุ๊กแก วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของตุ๊กแกผี ตุ๊กแก ตุ๊กแก นี่เป็นเสียงที่ตอนสมัยลุงต้อยยังเด็กได้ยินแล้วรู้สึกวังเวงวิเวโหวซะเหลือเกิน เรื่องราวของตุ๊กแกผีมีอยู่ในช่วงหนึ่งตอนสมัยวัยเด็ก มันมีบ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งเด็กชายดำและเพื่อนๆก็นิยมที่จะเข้าไปเดินเล่นและไปค้นหาของเก่าของเขา แล้วก็หยิบฉวยกันมา ถือว่าเป็นการหาสมบัติ แต่นั่นน่ะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย คือการลักเล็กขโมยน้อยนั่นเอง สิ่งที่เด็กทั้ง5คนได้เจอในวันนั้น ก็เด็กทั้ง5คนนัดกันว่าจะเข้าไปเอาของที่ตัวเองเห็นตอนกลางวัน ในเวลากลางคืน เนื่องจากตอนกลางวันเวลายกออกมากลัวจะมีคนเห็นแล้วเอาไปแจ้งตำรวจ เด็กทั้ง5คนก็ได้เข้าไปในเวลา 2 ทุ่ม ขณะที่เข้าไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเข้าไปในตัวบ้าน ความเงียบก็เริ่มวังเวงเหลือเกิน เด็กใช้เวลาค้นหาอยู่ 3-4 ชั่วโมงก็ประมาณ 6 ทุ่ม เด็กทั้ง5ก็ได้ของที่ต้องการ ขณะกำลังจะออกไปนั้นนะก็ได้ยินเสียงตุ๊กแก่ เสียงดังร้องสนั่นหวั่นไหวทั้งหัวบ้านท้ายบ้านไม่ต่ำกว่า500ตัว มันร้องขู่ร้องขนุนและขณะที่เด็กทั้ง5กำลังจะก้าวออกที่ประตูบ้าน ก็ต้องตกตะลึงกับฝูงตุ๊กแกขนาดใหญ่ มีไม่ต่ำกว่า500ตัว มันออกมาจากไหนก็บ้างก็ไม่รู้ เต็มผนังบ้าน เต็มฝาบ้าน เต็มเพดานบ้าน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าแปลก ว่าตุ๊กแกมันรวมตัวกันได้ขนาดนี้เชียวหรือ แต่นั่นไม่สำคัญ สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือดวงตามันสีแดงแวววาว และเขี้ยวมันแหลมคม ปากแดงล่าแลบลิ้นปิ้นตาใส่ยังกับมันไม่เกรงกลัวมนุษย์เอาซะเลย และทันใดนั้นมันก็กระโจนลุมเข้ามากัดเด็กพวกนั้นอย่างเมามัน และเหมือนกับว่าเด็กพวกนั้นคืออาหารอันโอชะของเขา สุดท้ายเด็กทั้งห้าเหลือแต่โครงกระดูก จนกระทั่งผ่านพ้นไปจนถึงเช้า พ่อแม่พี่น้องของเด็กทั้งห้าก็ออกตามหาลูก ก็ได้หลักฐานว่าเข้ามาในบ้านร้างแห่งนี้แหละ ทุกคนก็พากันมารื้อค้นเพื่อจะหาเด็กก็พบโครงกระดูกห้าคน พอดีพอดี แล้วก็พบของใช้เครื่องราวของใช้ แล้วก็พบตุ๊กแกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก ชาวบ้านเห็นก็นึกว่ามันคือพญาตุ๊กแก ทุกคนต้องตกตะลึงเมื่อผ่าท้องตุ๊กแกออกมาดู มันมีลูกตาของเจ้าเด็กทั้งห้าคน ไอ้ลูกตาพวกนี้ก็คือตุ๊กแกตัวนี้มันกินเข้าไปนั่นเอง แล้วมันไปไม่ไหวเพราะมันกินเยอะ สุดท้ายชาวบ้านก็เผาบ้านหลังนั้นทิ้ง และก็ทำลายปรับพื้นที่ให้เป็นสวนสนุกต่อไป เรื่องราวของตุ๊กแกผีก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆนอนหลับฝันดี